ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ นะครับเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรนะ นะครับเอาสูตรไหนก่อนนะสมาชิกเพราะว่าสูตรมันก็เข้าเยอะเมื่อกี้นี้นะฮะสูตรเด่นล่าง นะครับอันนี้เด่นล่างตัวเดียวสามสูตรนี้ ชนกันที่ตัวเดียวเลยนะครับว่าเมื่อกี้นี้ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวสูตรนี้สมาชิกขอมาเดี๋ยวขอผมขอเป็นอ่าผมขอเป็นพรุ่งนี้นะฮะสำหรับสูตรนี้นะสมาชิกขอมาเยอะทั้งหน้าเฟซทั้ง แชทนะครับทั้งไลน์นะขอสูตรนี้มานะฮะเดี๋ยวผมพรุ่งพรุ่งนี้นะฮะผมจะมาทำให้ นะครับส่วนสามสูตรนี้ นะครับ เอาสูตรนี้ไปก่อนนะสมาชิกสองสูตรนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำควบกันเลยนะครับ สองสูตรนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกสองสูตรนี้มาทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนนะเพราะอะไรรู้ป่าสมาชิก เพราะว่าสองสูตรเนี่ยงวดที่แล้วมันชนกันที่เลขเก้า งวดเนี้ยสองสูตรเนี่ยมันชนกันอีกนะผมผมทำดูแล้วว่ามันชนกันอีกผมก็เลย นำมาทำในคลิปนี้นะครับทั้งสองสูตรเลยให้สมาชิกได้รับชมกันก็ <coughs> ดูให้มันจบนะสมาชิกนะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะสมาชิกนะ แล้วก็อย่าลืม นะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะยังไงก็ขอฝากช่องแอดทร นักคำนวณนะครับไว้ใน อ้อมใจสมาชิกอีกสักช่องหนึ่งนะสมาชิกนะผมก็จะนะครับช่องนี้นะครับผมก็จะลง นะครับสูตร นะครับทุกวันนะฮะเป็นช่องหลัก ไปเลยนะฮะสำหรับสูตรนี้นะฮะใครที่ติดตามมาจากช่องแอดทอนตำราพารวยแล้วก็ช่องแอดทอน Channel นะครับก็มานะครับกดติดตามอีกช่องหนึ่งช่องนี้ก็จะเป็นช่องหลักของผมนะครับสมาชิกนะก็ <coughs> ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสมาชิกนะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะ ก็ทุกๆข้อมูลนะครับผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับจะนำไป ใช้นะสมาชิกนะชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ <coughs> มาดูสูตร อ่ะสูตรนี้กันก่อนนะครับ ครับสูตรนี้จะเดินยาวๆนะครับ สูตรเด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะช่องแอดทอนนะคำนวณงวดเมื่อกี้ลงให้นะครับสมาชิกนะ นะครับก็เดินเข้ามาตามนี้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อกี้งวดงวดเมื่อกี้นี้งวดที่แปดฮะสูตรได้เลขเก้านะครับสมาชิกนะ สูตรได้เลขเก้าผลออก นะครับ ผลออกเก้าสองนะครับสมาชิกนะผลออกเก้าสอง นะครับก็ ก็ถูกนะสมาชิกนะ เก้าก็มาที่หลักสิบ ล่าง นะครับ ตามสูตรนะครับมาได้ทุกหลักนะฮะสำหรับสูตรนี้สมาชิกลองมาไล่กันดูนะ ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวด รวด นะฮะ งวดเมื่อกี้ด้วยรวมเป็นแปดงวดนะแปดงวดนะครับผิดไปหนึ่งงวดก็คืองวด ที่ได้เลขสี่แล้วออกเก้าห้านะฮะ นะครับ นะครับก็เข้ามา จากแปดงวดเข้าเจ็ดงวดนะฮะหลุดไปงวดหนึ่งงวดนี้นะสมาชิกนะงวดเมื่อกี้ได้เลขเก้าก็ออกเก้าสองเก้าก็มาที่หลักสิบนะสมาชิกนะอันนี้สูตรนะฮะง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้งวดเมื่อกี้นี้สูตรได้เลขเก้าเนี่ยอ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> อันนี้ก็คืองวดนี้นะสมาชิกนะ วิธีทำนะครับ ก็นำหลักสิบบนนะฮะมาบวกหลักหน่วยบน นะครับได้เท่าไหร่ก็มาบวกเลขห้าคงที่นะฮะสมาชิกนะ วันนี้ ห้า บวกเก้าก็เป็นสิบสี่ นะครับสิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้านะก็เอาตัวท้ายนั่นแหละ ได้ตัวเก่าฮะ ได้เลขเก้านะสมาชิกอ่ะแคปสูตรไว้สมาชิกที่เพิ่งเข้ามาแล้วไม่ ไม่รู้วิธีคิดวิธีคำนวณสำหรับสมาชิกเก่านะก็จะรู้นะฮะสูตรนี้ลงให้ งวดที่แล้วนะฮะชนกันที่เลขเก้า หกสูตรเลยงวดเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะสูตรเด่นล่างตัวเดียว ทั้งนั้นเลยนะสมาชิกนะก็เยอะนะชนกันที่เลขเก้าก็สรุปก็เด่นเก้าตัวเดียวล่างก็มานะครับสมาชิกนะก็ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะ สูตรเด่นล่างตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะสูตรนี้นะครับ นะครับก็ได้เลขเก้านะสมาชิกนะ งวดนี้ก็ได้เลขเก้าเขียนต่อกันมาเลยนะสมาชิกนะได้เลขตัวเก่านะจะมาหรือเปล่าสมาชิกก็ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยลงให้งวดนี้เป็นงวดที่สอง ต้อนรับปีใหม่เลยสำหรับ สูตรนี้นะสมาชิกนะ นี่นะฮะ นะครับสมาชิก นะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นสูตรปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งหมดนะฮะลงให้งวดเมื่อกี้นี้ก็เข้า เข้าเกือบทุกสูตรนะหลุดก็มีบางบางบางสูตรที่หลุดนะฮะสมาชิกนะแต่แต่สูตรอะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเริ่มงวดเมื่อกี้งวดวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้านะฮะก็เข้าตามนี้ทั้งหมดเลยนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะอันนี้ผ่านไปแล้วสูตร แรกใน ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว <coughs> เดี๋ยวผมมาชนให้นะสองสูตรเนี่ยชนกันอีกวันนี้นะจะชนตัวไหนเดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีตามกันสูตรที่สองสูตรที่สองเด่นล่างตัวเดียว สูตรที่หนึ่งเนี่ยฮะเขียนกำกับไว้สองห้าหกห้านะฮะ สูตรนี้เดินมาหนึ่งสองสามสี่สี่งวดรวดงวดเมื่อกี้ได้เลขห้าเออได้เลขเก้านะสมาชิกนะ วันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้าได้เลขเก้าผลออก ผลออกเก้า สอง นะสมาชิกนะผลออกเก้าสอง อ่า ออกเก้าสองก็ถูกนะสมาชิกนะ เข้าไปงวดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดรวดแล้วเก้าก็มาที่หลักสิบนะสมาชิกนะ ครับเก้าก็มาที่หลักสิบ นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ห้าห้างวดรวดนะสมาชิกนะ สำหรับสูตรนะเด่นล่างตัวเดียวนะครับชุดที่หนึ่งนี้นะฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่องแอดทร นักคำนวณ นะครับ อ่ะไปดูวิธีคิดวิธีทำนะครับสมาชิกสูตรนี้จะได้เลขตัวไหน นะครับจะไปชนกับสูตร แรกเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะฮะก็เนี่ยสูตรเมื่อกี้นี้เลขได้เลขเก้าเนี่ยนะสมาชิกนะ อ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหน ไปดูนี่ของงวดนี้นะสมาชิกนะ <coughs> ครับอ่ะมาดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ ครับ วิธีทำนี้นำหลักแสนนะครับมาบวกหลักพันหลักแสนหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักพันอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก สิบล่างนี้สามครั้งมาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี้หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี้อีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเก้าคงที่ นะครับสมาชิกนะอ่ะก็บวกมาตามที่ผมคำนวณดูเออตามที่ผมขีดเส้นให้ดูฮะ นะครับได้เท่าไหร่แล้วมาบวกเลขเก้าคงที่งวดนี้จะลงท้ายด้วยเลขเก้านะสมาชิกนะ นะครับงวดนี้ก็จะได้เลขเก้านะครับเหมือนงวดที่แล้วเลยนะสมาชิกนะ สมาชิกลอง แคปสูตรไว้แล้วก็ไปย้อนดูย้อนคำนวณดูฮะจะได้เหมือนผมนะฮะผมก็ กลัวมันพลาดเหมือนกันผมก็ย้ำนะ คำนวณหลายรอบนะสมาชิกนะงวดนี้ได้เลขเก้าเหมือนงวดที่แล้วนะครับสมาชิกนะเออกล้องมันก็เป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยโฟกัสนะสมาชิกนะถ้า นะครับถ้ามันไม่ค่อยชัดมันก็ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะฮะเออมันเป็นอะไรของมันเนี่ย ใช้งานบ่อย นะครับ เอาวันนี้ได้เลขเก้าแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะสูตรที่สองในคลิปนี้นะสมาชิกนะ ครับอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วไปเติมเลยสมาชิกเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดู นะครับ <coughs> เอาคนนี้สูตรเด่นล่างตัวเดียวนะฮะสูตรที่หนึ่งนี้นะสมาชิกนะ นะครับก็ได้เลขเก้านะสมาชิกเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ อ่ะสมาชิก ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ นะครับมันจะมาเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะฮะก็ วันนี้ลงให้เป็นงวดที่สองสำหรับสูตรนี้ นะครับเพราะมันเป็นสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ก็เริ่มต้น ก็เริ่มต้นมาก็เข้าเลยนะสมาชิกนะ มาเทียบให้ดู สองสูตรนี้เทียบให้ดูนะสมาชิกนะ อ่ะ เทียบให้ดูแล้วนะสมาชิกนะเทียบให้ดู นะมาไล่ดูตั้งแต่งวดที่มันออกห้าเจ็ดใช่ไหมฮะ อ่ะเนี่ย ที่ออกห้าเจ็ดอันนี้ก็ห้าเจ็ดเหมือนกัน ย้อนให้มันเท่าๆกันนะสมาชิกนะ สูตรแรกได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขห้าก็ออกห้าเจ็ด ฮะ สูตรแรกนี้อ่าสูตรแรกงวดที่สองสูตรแรกได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขสองนะฮะไม่ชนจับคู่ชุดแปดสองนะครับออกแปดสองเลยนะงวดที่สามสูตรแรกได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขแปดนะคนออกแปดสามชนกันนะ งวดที่สี่นะสูตร แรกได้เลขหกสูตรที่สองได้เลขสามนะไม่ชนกันจับคู่ชุดสามหกหกสามก็ออกสามหกตรงนะฮะ งวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้สูตรได้เลขเก้า นะ ไม่ชนกันที่เลขเก้า นะครับก็ออกเก้าสอง นะงวดไหนที่ไม่ชน นะครับมีงวด งวดนี้ฮะที่ออกสามหกเนี่ยสองสูตรไม่ชนกัน นะแล้วก็งวดที่ออก แปดสองเนี่ยสูตรแรกได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขสองเนี่ยออกแปดสองเนี่ยไม่ชนจับคู่มาตรง นะงวดไหนชนก็มา ก็มาตัวชนนะเมื่อกี้ชนที่เลขเก้าก็มาออกเก้าสองก็มาที่ตัวชนงวดนี้ชนกันที่เลขเก้าอีกสมาชิก อ่ะฝากพิจารณาด้วยเลขเก้ามันจะมาอีกหรือเปล่าสมาชิกเพราะมันชนกันสองสูตรนี้นะเฉพาะสองสูตรนี้ผมทำลงให้ก่อนเพราะผมคำนวณดูแล้วว่าสองสูตรนี้เดินต่อ จากงวดที่แล้ว นะครับผมเห็นชนกันงวดนี้ลองทำดูว่ามันชนกันผมก็เลยลงให้ก่อน สมาชิกได้รับชมกันก่อนแล้วก็มีจะมีสูตรงวด <coughs> งวดที่ผมลงให้เมื่อวานนี้ นะครับ งวดก่อนนี้ก็ได้เลขเก้า แล้วก็มาดูสูตรนี้ งวดนี้ก็ลงได้เลขเก้าอยู่งวดเมื่อกี้ได้เลขเก้า นะครับ แล้วมันจะชนกันที่เลขเก้าเยอะนะงวดเมื่อกี้นี้งวดนี้สองเฉพาะสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้า นะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยสองสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะครับสมาชิกนะ <coughs> นะครับ <coughs> ก็สูตรทุกสูตรนะสมาชิกให้สมาชิกคิดว่ามันผมคำนวณ ไว้ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีนะฮะสมาชิกนะบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่การันตีนะเป็นสูตรเด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า คำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดที่สองงวดแรกงวดที่ผ่านมาก็เข้า งวดนี้จะเป็นงวดที่สองชนกันที่เลขเก้าเหมือนสองสูตรจะมาหรือเปล่าก็ให้ฝากสมาชิกพิจารณา ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างนะฮะอยู่ที่ตัวของสมาชิกทั้งนั้นนะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้สมาชิกมาเชื่อตามที่ผมคำนวณ อยู่ที่ตัวของสมาชิกล้วนๆนะฮะไม่เชื่อก็มองมองผ่านไปได้เลยนะฮะสมาชิกนะไม่ได้บังคับกันใดๆทั้งสิ้นนะ นะครับก็ช่วงท้ายๆก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ตามนี้เลยสมาชิก <coughs> อย่าลืมนะ สูตรนี้ชนกันอีกแล้วฮะสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้านะสมาชิกนะ อ่ะพรุ่งนี้ <coughs> สมาชิกมันจะเหลืออีก อ่ะมันจะมีเข้าอีกก็หลายสูตรนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสมาชิกขอมาอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนำสูตรเนี้ย เด่นล่างตัวเดียวชุดที่สอง นะครับ วันนี้ชมชุดที่หนึ่งไปแล้วนะตัวนี้ชมชุดที่หนึ่งแล้วก็ ชมอีกชุดหนึ่งก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ผมจองสูตรไปแล้ว เมื่อพรุ่งนี้ชน เด่นอ่าชมเด่นล่างตัวเดียวชุดที่สองไปเมื่อกี้ได้เลยเก้าเหมือนกันแล้วก็ พรุ่งนี้ ลงพร้อมกับชุดที่สมาชิกขอมาเยอะที่สุดนะครับหวยออกเมื่อวานนี้นะครับ เก้าห้ามันคือข้างบนเลยฮะเก้าห้าห้าเก้านะฮะ ตัวเดียวเลยชุดเดียวนะฮะ ชุดนี้สมาชิกขอมาเยอะเหมือนที่ผมเกริ่นไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาลงให้เลยนะพรุ่งนี้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะสมาชิก จะได้ไปพิจารณา ซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะสำหรับคลิป สูตรนี้นะสมาชิกขอมาแล้วก็แถมด้วยสูตรนี้ด้วยจะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลย นะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะสมาชิกนะพรุ่งนี้ เจอกัน กับ คลิปเด็ดๆสูตรเด็ดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ